โรงเรียนอะไรครับโรงเรียน ไม่ใช่ ศรีนะครับ ผู้อำนวยการกองช่างประธานคณะจัดโครงการในครั้งนี้นะครับ ขึ้นกล่าวรายงาน ต่อท่านประธานนะครับ แล้วก็โอกาสนี้นะครับขอเชิญ ท่านปริญญาน้อยนะครับนายกเทศมนตรีตำบลสวนขันนะครับ ประธานในพิธีนะครับขึ้นรับฟัง คำกล่าวรายงาน และก็ โอกาสเปิดกล่าวเปิดโครงการในครั้งนี้ขอเรียนเชิญครับ
เรียน ท่านไพรินทร์ใยน้อย นายกเทศมนตรีตำบลสวนขัน ท่านวิทยากร และผู้เข้าร่วม รับการอบรมทุกท่านครับ กับผมนายโชคชัยจันแจ่มศรี ตำแหน่งผู้อำนวยการกองช่าง ในนามคณะผู้จัดทำโครงการขยะขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งที่ กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธี เปิดฝึกอบรมโครงการในวันนี้ การบริหารจัดการขยะมูลฝอย ต้องเน้นกระบวนการ สร้างจิตสำนึกให้ประชาชน เยาวชน และนักเรียน เข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาขยะ ให้เกิดผลเป็นรูปธรรม คือการลด และการคัดแยกขยะมูลฝอยตั้งแต่ต้นทาง การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม การนำขยะบางประเภทกลับมาใช้ใหม่หรือใช้ประโยชน์อื่น ดังนั้นเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิต บ้านเมืองมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด สวยงาม น่าอยู่อาศัย การจัดการขยะมูลฝอยในพื้นที่เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ บรรลุผลสำเร็จอย่างยั่งยืน อันจะเกิดผลดีต่อส่วนรวม ในระยะยาว กองช่างเทศบาลสวนขัน จึงได้จัด โครงการชุมชนปลอดขยะ ประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2565 ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชน และนักเรียนมีความรู้ เกี่ยวกับขยะประเภทต่างๆ วิธีการคัดแยกขยะ การนำขยะกลับมาใช้ใหม่ การกำจัดขยะด้วยตนเอง เพื่อลดปริมาณขยะ และนำไปสู่ชุมชนปลอดขยะต่อไป
ท่านวิทยากร นะครับผู้เข้ารับการอบรม นักเรียน และเจ้าหน้าที่ ผู้ที่เข้าร่วมในกิจกรรมการอบรมในครั้งนี้ ครับกับผมครับมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ และเป็นเกียรติ ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการอบรม เพื่อให้ความรู้และอบรมเชิงปฏิบัติการเกี่ยวกับการบริหารจัดการ และการกำจัดขยะมูลฝอยในชุมชน เพื่อนำไปสู่ชุมชนปลอดขยะ ในพื้นที่ตำบลสวนขันเพื่อให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสวยงาม น่าอยู่ อาศัยต่อไปนะครับ คือจริงๆแล้วพลาสติกต่างๆนี่ก็เก็บขายได้นะครับเราก็ เอามาใช้ประโยชน์ได้ ส่วนขยะที่เรากำจัดไม่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟหรือเป็น เหล็กอะไรต่างๆนะครับที่ว่าเรากำจัดขยะเองไม่ได้นะครับเราก็จะต้องนำมาทิ้งแล้วก็จะส่งให้กับโรงงานกำจัดขยะเขาจะได้กำจัดต่อไป นะครับอันนี้ก็ถือว่า เป็นข้อคิดนะครับจากนายกนะครับเดี๋ยววิทยากรก็จะมาบรรยายให้ฟังว่าการจะทำอย่างไรนะครับอันนี้ก็จะให้ความรู้นะครับผมก็ คงจะไม่พูดอะไรมากนะครับเพราะจาก ไม่ว่าจะเป็นที่บ้านโรงเรียนชุมชนต่างๆนะครับ โดยการให้ความรู้เกี่ยวกับขยะประเภทต่างๆโดยวิธีการคัดแยก นะครับการสร้างจิตสำนึกให้กับประชาชนในการลดปริมาณขยะ ตลอดจนวิธีการกำจัดขยะประเภทต่างๆ การนำกลับมาใช้ได้อย่างถูกต้องและบริหารจัดการขยะด้วยตนเอง โดยมีเป้าหมายที่สำคัญคือการลดปริมาณขยะในชุมชน เพื่อให้เกิดชุมชนปลอดขยะในพื้นที่นะครับเพราะการลดขยะนั้นเพราะการ ที่เอาขยะไปทิ้งนะครับเราก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเทศบาลก็ต้องจ่ายนะครับ เป็นค่าทิ้งขยะนะครับแต่ถ้าเป็นขยะที่เรากำจัดเองได้ที่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็น เปลือกผลไม้ต่างๆนี้นะครับเราก็ใส่โคนต้นไม้อะไรก็เป็นปุ๋ยเป็นอะไรได้นะครับอันนี้เราก็ จะใช้ประโยชน์เป็นปุ๋ยกับต้นไม้คนนะครับและผู้ที่เข้ารับการฝึกอบรมในครั้งนี้ได้เสียสละเวลาเพื่อเข้ารับการฝึกอบรม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านจะได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมในครั้งนี้ไปใช้ประโยชน์กับตนเองนะครับใช้ประโยชน์กับชุมชนกับครอบครัวต่อไป นะครับสุดท้ายนี้ผมก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลก พระบารมีพระท่านคล้าย นะครับ วาจาสิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลและโลกนะครับ จงดลบันดาลประทานพรให้กับนักเรียน และผู้เข้ารับการอบรมทุกท่านนะครับ จงมีความสุขกายสบายใจ นะครับปราศจากโรคภัย ทุกประการนะครับ และก็ขอให้การอบรมครั้งนี้นะครับ หากได้สำเร็จไปได้ลุล่วงได้ดี และจะได้นำประโยชน์ในการอบรมในครั้งนี้นะได้ไปใช้ ให้เกิดประโยชน์กับตนเองกับชุมชนต่อไปครับ นะครับควรแล้วนะครับกับผมขอเปิดโครงการชุมชนปลอดขยะ ประจำปี 2565 ครับ ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นะครับผู้เข้าอบรมทุกท่านนะครับเข้าสู่ การรับฟังคำบรรยายนะครับ จากท่านวิทยากร ครับที่ มีความรู้ความ ทางด้านสิ่งแวดล้อมนะครับและด้านจัดการขยะนะครับ ซึ่งท่านวิทยากรนะครับท่านได้ สำเร็จการศึกษาปริญญาโท การจัดการสิ่งแวดล้อม จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์นะครับโดยเป็นอาจารย์พิเศษสอนที่ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครศรีธรรมราชนะครับ ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่ง นักวิชาการสิ่งแวดล้อมชำนาญการ สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ วันนี้ท่านได้มาอยู่ ตรงนี้กับเราแล้วนะครับเพื่อเป็นเกียรติและแสดงการต้อนรับกับท่านวิทยากร ขอเสียงปรบมือต้อนรับ นางกัตยาลิ้มวงศ์ครับ
เยาวชนเมื่อไม่กี่วันท่านผู้ตรวจสำนักนายกรัฐมนตรีท่านมาตรวจราชการที่จังหวัดนครศรีธรรมราชท่านก็ได้ฝากไว้นะคะว่าในเรื่องการจัดการทรัพยากรธรรมชาติการจัดการสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะ อยากที่จะให้ส่งต่อไปให้น้องๆก็คืออยากให้มีการอบรมให้กับเด็กนักเรียนกับเยาวชนตรงนี้ค่ะนะเพื่อที่จะได้ปลูกฝังน้องๆตั้งแต่ตอนยังเล็กๆอยู่นะคะเพราะต่อไปน้องก็เป็นเยาวชนเป็นคนที่จะต้องมาช่วยกันดูแลรักษาประเทศของเรานะคะเราอยากให้ประเทศเราเป็นยังไงนะคะก็อยู่ในมือของเรานะคะอย่างวันนี้เลยใช่ไหมคะพอคุณครูบอกว่าเทศบาลจะอบรมจริงหรือเปล่าคะจริงนะ ดีมากๆเลยถ้างั้นพี่ก็ภูมิใจนะคะที่ว่าวันนี้น้องๆไม่ได้ถูกบังคับให้มานั่งฟังนะคะแต่น้องๆตั้งใจนะคะพี่ก็เห็นแววตาของน้องแต่ละคนแล้วขยะเนาะ วันนี้ แล้วเสียง <laughs> มีเสียงพี่บอกว่าแล้วหรือยังคะ มีบางคนหมดบางทีบางคนบอกไม่หมด เนาะเราไม่อยากเราไม่อยากให้คลองเป็นแบบนี้
พวกที่พูดมาก็เป็นแก๊สนะคะ จะทำให้เกิดมลพิษได้เวลาไฟไหม้ค่ะ จะทำให้เกิดมลพิษอากาศ แล้วเวลาเราสูด อากาศเข้าไปจะทำให้เรา
อ๋อโอเค ค่ะมีใครจะอาสาตอบที่ไม่ซ้ำกับเพื่อนอีกบ้างคะ
ว่าน้องก็ได้รางวัลไปแล้วอันนี้มันรางวัลมันจะใหญ่ขึ้น
ต้องได้ถุงไปใส่รางวัลกลับบ้าน เมื่อกี้เพื่อนบอกแล้วในเรื่องของ
ขยะทำให้เกิดการน้ำท่วมได้ครับ
โอ้ไปอุดตันเนาะ
ครับ
อุดตันปัญหาเนี่ยปัญหาจากขยะเนี่ยหรือใส่ ใส่งามใส่งามใส่งาม
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายประวุฒิ กิติยาภา
ปัญหาอะไรบ้างคะจากขยะที่เรียกไป น้ำเน่าเสีย ใช่ไหมคะโอ้เก่งมากค่ะได้
ใส่กระสอบใส่ตะกร้าใช่ไหมแล้ว ยังมีเหลือไหมที่บ้านกระสอบหรือตะกร้า ยังมีถ้าพี่ให้เพิ่มเอาไหม ได้นะ
คิดหนัก คิดหนักคิดหนักพี่ให้ดูก็ได้นะคะ
เรามี ของ
พี่ให้ดูเราจะโชว์
ไหนก็เก็บรวบรวมแล้วเดี๋ยวให้วิทยากรบรรยายคุณสมบัติ
อันนี้เป็นถุงนะคะเป็นถุงที่สำนักงานเนี่ย ชูเลยน้องชู เราสามารถที่จะอ้าปากถุงได้กว้างนะคะอ้าเลยอ้าเลย <laughs> ไม่บางคนบอกใส่ปลา <laughs> แต่เวลาช่วงที่ไม่ใส่ปลาเราใส่ขยะได้นะคะ วันนี้เดี๋ยวเราก็เก็บแล้วก็บิดไว้นะคะเราก็สามารถเดี๋ยวเทให้หมดก็ได้เนาะ ต้องทดสอบใส่ก็เป็นไงคะหิ้วไปร้านรับซื้อของเก่าพอขายเราขออันนี้กลับนะคะเราไม่ให้เขาเราก็สามารถที่จะ มาขายไอเดียเผื่อว่าทางเทศบาลได้มอบให้กับชุมชนได้ต่อไปก็มันจะสะดวกแขวนไว้ใต้โคนต้นไม้แขวนไว้อะไรเงี้ยสักสองสาม
ประเภทเนี้ยเมื่อกี้พี่หัตถยาสอนไปแล้วองค์ประกอบของขยะใช่ไหมว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในถังขยะเราเนี่ยหน้าบ้านเราเนี่ย
ใบ
จะมีขยะประเภทนี้อยู่มากที่สุด มันมี 64% อ่ะใครจำได้บ้างยกมือเลยเอายกมือเลย ครับ ถูกไหม ถูกเอานั่งเงียบแสดงว่าไม่ฟัง คราวนี้ เอายืนยืน เอายืน ยืน ต่อแถวต่อแถว ข้างหลังข้างหลัง3คนลุกขึ้นเสื้อฟ้า เอาต่อแถวไหนก็ได้เอาต่อแต่มีกลุ่มเดียวเท่านั้น ที่จะได้ 1,000 คะแนนนี้ไป แต่ถ้าพร้อมแล้วหันหลังไปทางเลข 1 2 3 พี่บอกว่าไง เนี่ยเราต้องมีสมาธิในการฟังใช่ไหมเหมือนคนละใบคนละใบ คนละใบ เอาเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าเสื้อฟ้าคนละใบด้วย
เล็กน้อยนะครับ หวังว่าน้องๆที่เข้ารับการอบรมวันนี้นะครับ จะนำความรู้ข้อมูลนะครับ เกี่ยวกับการคัดแยกขยะ โดยเฉพาะ คาถา4ข้อนะครับ อย่าลืมนะครับเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อเป็นการ แสดง การขอบคุณให้กับท่านวิทยากรทั้งสองนะครับขอเสียงปรบมือให้กับท่านวิทยากรทั้งสองอีกครั้งครับ ต่อไปนะครับก็ ขอเชิญนายสง่าชัยหนูเนียมนะครับปลัดเทศบาลตำบลสวนขันนะครับ เป็นตัวแทนท่านนายกเทศมนตรีตำบลสวนขันนะครับขึ้นกล่าว ปิดโครงการแล้วก็มอบถังขยะให้กับ นักเรียนทั้ง3โรงขอเรียนเชิญครับ
ปลัดเทศบาลตำบลสวนขัน ที่ ก่อนจะปิดการประชุมโครงการชุมชนปลอดขยะ ผมก็ขอบคุณคณะเจ้าที่ทุกฝ่าย พนักงานเทศบาล ผู้อำนวยการโรงเรียนในพื้นที่ทั้ง3โรงครับ ที่สละ เวลา ให้นักเรียน ได้มีส่วนร่วม ในการดูแลของชุมชน ตามโครงการคัดแยกขยะมูลฝอย ของชุมชน ของเทศบาลตำบลสวนขัน ประจำปีงบประมาณ 2565 ซึ่งโครงการนี้ ที่จัดตั้งขึ้น ได้รับฉันทานุมัติจากสภาท้องถิ่น ก่อนผมจะย้ายมาของปี 25 2565 มาจากสำนักงาน สิ่งแวดล้อม ของจังหวัดนครศรีธรรมราช ของเจ้าที่ทั้งสอง น้องอัตยาและก็อีกคนหนึ่งครับ ขอ น้องเจ้าที่ทุกท่าน ได้ปรบมือให้เกียรติอีกครั้งครับ นะครับ ในครั้งต่อไปครับ มีการจัดอบรมขอเชิญเจ้าที่ สำนักงานส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งอยู่ใกล้กับอาชีวะครับ ผมเองครับในฐานะเป็นปลัดองค์กรท้องถิ่นที่นี้มาตั้งแต่มีนาคมครับ ก็ขับเคลื่อนชุมชนต่างๆเรา เพื่อเป็นชุมชนที่น่าอยู่ชุมชนที่ มีความเข้มแข็ง การปลอดขยะมูลฝอยชุมชน ถ้าหากไม่ร่วมมือทุกฝ่าย ทุกท่าน ไม่จ้างไม่ปลูกนี้ครับ ทุกท่านได้ตอบข้อซักถามความคิดเห็น ที่คณะวิทยากรให้ความรู้ความสามารถ สามารถทำไปไม้แล้วก็เจาะทะลุแล้วก็ฝังดินครับ แล้วก็เวลาขยะเปียกๆแกอะไรเราไปเทใส่เลยครับใต้โคนไม้ที่ถังที่ฝังไว้ได้ครับ แล้วก็บ้านเรือนเราก็ สะอาดน่าดูแล้วก็ชุมชนเราน่ารักด้วยผมในวันนี้ครับ โครงการดังกล่าว ผมขอฝากทุกท่าน ที่ร่วมมือทุกฝ่าย จนประสบความสำเร็จเรียบร้อยได้ดีตลอดจน คณะวิทยากรคณะ ผู้เข้าร่วมและคณะครูผอ.โรงเรียนต่างๆที่อนุญาตให้เด็กเข้ามีส่วนร่วม ของผมเอง ก่อนจะปิดก็พรุ่งนี้จะมีโครงการกิจกรรมต่อเนื่อง โครงการทำผลิตปุ๋ยหมัก ต่อเนื่องจากโครงการเด็กทั้งผู้มีส่วนร่วม ร่วมรับประทานอาหารแล้วก็ เรียบร้อยก่อนที่จะเดินทางโดยสวัสดิภาพและขอให้มีความสุขโชคดีครับสวัสดีครับ
แล้วก็ขอบคุณท่านปลัด ท่านวิทยากรครับ ปลัด
เร็วๆ